ว่าด้วยเหตุเกิดของกรรมสามอย่าง นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย เหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้มีอยู่ เพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย สามประการเหล่าไหนเล่า สามประการคือ โลภะคือความโลภ เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย โทสะคือความคิดประทุษร้าย เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย โมหะคือความหลง เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมล็ดพืชทั้งหลายที่ไม่แตกหัก ที่ไม่เน่า ที่ไม่ถูกทำลายด้วยลมและแดด เลือกเอาแต่เม็ดดี เก็บงำไว้ดี อันบุคคลหว่านไปแล้ว ในพื้นที่ซึ่งมีปริกรรม อันกระทำดีแล้ว ในเนื้อนาดี อันหนึ่ง สายฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล ภิกขุทั้งหลาย เมล็ดพืชทั้งหลายเหล่านั้น จะพึงถึงซึ่งความเจริญ งอกงาม ไพบูลย์โดยแน่นอนฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น คือ กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโลภะ เกิดจากโลภะ มีโลภะเป็นเหตุ มีโลภะเป็นสมุทัยอันใด กรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลาย อันเป็นที่บังเกิดแก่อัตภาพของบุคคลนั้น กรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใด เขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรม คือในปัจจุบัน หรือว่าเป็นไปอย่างในอุปปัชชะ คือในเวลาต่อมา หรือว่าเป็นไปอย่างในอปรปริยายะ คือในเวลาต่อมาอีกก็ตาม กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโทสะ เกิดจากโทสะ มีโทสะเป็นเหตุ มีโทสะเป็นสมุทัยอันใด กรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลาย อันเป็นที่บังเกิดแก่อัตภาพของบุคคลนั้น กรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใด เขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรม หรือว่าเป็นไปอย่างในอุปปัชชะ หรือว่าเป็นไปอย่างในอปรปริยายะก็ตาม กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโมหะ เกิดจากโมหะ มีโมหะเป็นเหตุ มีโมหะเป็นสมุทัยอันใด กรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลาย อันเป็นที่บังเกิดแก่อัตภาพของบุคคลนั้น กรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใด เขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรม หรือว่าเป็นไปอย่างในอุปปัชชะ หรือว่าเป็นไปอย่างในอัปปรปริยายะก็ตาม ภิกขุทั้งหลาย เหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้แล เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย